ขอสัญญาว่าจะรักพี่แหม่กำลังอินกับเรื่อง First Love อยู่เลยนะเนี่ย เพราะไม่ว่าใครก็ต้องเคยมี First Love กันอยู่แล้วใช่ไหม
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ
First Love อะคะแบบชอบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
First Love เป็นตอน อยู่ม.ปลายอะค่ะ เป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกัน
First Love ก็ตอนประถมอะค่ะ
อ๋อ first love ของหนูนะคะ ก็ไม่สมหวังค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดี
เด็กๆอยู่เลยอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ
First love ก็อาจจะมีปิ๊งปังรุ่นพี่อะไรอย่างนี้ ติดตามเขาตามหลืบรูอะไรอย่างเงี้ยก็ปิ๊งปังกันไปมีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงเป็นมัธยมอะฮะช่วงมัธยมมากกว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละฮะ
แอบชอบรุ่นพี่เหมือนกันแล้วแบบวิ่งตามเขาไม่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งแบบไม่ให้ถ่าย
First love เหรอคะ ก็เจมส์นี่แหละค่ะ เจมส์นี่แหละค่ะเป็น first love ของหนู
First love ก็คงเป็นเจมส์อะค่ะเพราะเห็นหน้าแล้วแบบโอ้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีมผู้กำกับกับนักแสดง First Love เขาจะมี First Love กันบ้างไหมเนาะ
First love หรือรักครั้งแรกของผมมันก็เหมือนคนทั่วไปนะครับคือเกิดตอนชั้นประถมนะครับก็เกิดความรักกับเพื่อนร่วมห้องแล้วเราเป็นคนผู้ชายที่แบบซนทำหามแล้วก็ตัวดำๆไม่มีอะไรดีเลยฮะแล้วก็ไปแอบชอบเหมือนกับดาวของห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แต่เขาไม่ชอบเราตอบเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนเรียบร้อยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบจะเป็นเพื่อนกับเราเพราะเราเป็นคนตลกสุดท้ายตอนจบม.6 ก็แยกย้ายกันไปด้วยความเศร้าที่ว่าเราก็คงไม่เจอเขาอีกแล้วเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดที่ไกลมากก็คืออยู่เชียงใหม่แต่เราอยู่ที่ชลบุรีมันก็เลยไม่ได้เจอกันณป่านนี้ก็ยังไม่เคยเจอเธออีกเลยก็เป็นความรักครั้งแรกที่ยังประทับใจอยู่ทุกวันนี้ครับ
นี่เข้าสู่รักแท้แค่ระยะทางเลยนะเนี่ยพี่ออส
ก็หลงรักน้องสาวเพื่อนนะครับน้องสาวเพื่อนแล้วก็เพื่อนที่เป็นนักเลงนะครับสมัยม.ต้น เพื่อนให้ไปทำอะไรก็ทำหมดเลยนะครับตีตู้ชกต่อยทำหมดเพื่อพิสูจน์รักแท้
ชื่อเก่าพี่ตั้มนี่ก็คือปุ๊ระเบิดขวดแน่ๆเลยใช่ไหม
นะก็ว่าอยู่นะ
ไปถามนางเอกของเราบ้างดีกว่า
First love ของเยี่ยมนะคะ มันก็เล่าสักประมาณป.6 ค่ะ ก็คือว่าตอนนั้นก็ แอบชอบเพื่อนอยู่คนนึงอะค่ะคือชอบมากเลยเพราะเขาแบบฮอตที่สุดในโรงเรียนใช่ไหมคะคือแบบใครเห็นก็ต้องกรี๊ดประมาณนี้ค่ะคืออยากเป็นแฟนด้วยอะไรเงี้ยแต่คือเขาไม่ชอบเอียมไม่ชอบเอียม แล้วก็ คิดในใจเอ๊ะเราน่าจะไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาไปชอบเพื่อนของเอียมอีกคนนึงค่ะรู้สึกแบบอิจฉาเพื่อนมากตอนนั้นอะ
เชิดเชิดเลิศกันไปรักแรกพี่ไม่หมายแต่รักสุดท้ายขอเป็นพี่ได้ไหมจ้าน้องสายเอี้ยม คนสุดท้ายขาดไม่ได้พระเอกของเราครับ
ก็เมื่อตอนเด็กๆครับก็ เรียนอยู่อนุบาลก็ชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับพยายามโชว์แมนว่าเราบอกว่าสามารถอยากให้เขาดูได้เขาเห็นตัวในตัวเราเองอะไรเงี้ยครับ
มันอนุบาลสองอะเนี่ย
แล้วก็
แล้วทำไงต่อ
ปลื้มใจมากคือ ตอนอนุบาล3ใกล้จะจบแล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะไปมีกีฬาสีโรงเรียน
อ๋อ
คุณครูก็เลยจับให้เดินคู่กันโอ้โห ตอนเด็กนี่แบบว่าฟินมากฟินมาก
ไอ้ยะไม่ธรรมดานะเนี่ย มี first love ตั้งแต่อนุบาล มีหน้าล่ะโตมาก็กลุ้มกลิ่มอยู่ตลอดตลอดตลอด และคุณผู้ชมล่ะครับ ยังจำ First Love ของคุณได้หรือเปล่า ติดตาม First Love ได้ 12 กันยายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ